ไปร่วมกรี๊ดกันใครที่ชื่นชอบสาวเจสสิก้าอดีตสมาชิก
ครับ
Girls' Generation นะคะก็มาแฟนมีตที่เมืองไทย
ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันครับ
นับไม่ถ้วนถ้าต้องบวกจำนวนแฟนคลับของเจ้าหญิงน้ำแข็งเจสสิก้าที่สมใจสักทีค่ะกับการบินมาเมืองไทยเพื่อจัดแฟนมีตติ้งครั้งแรกของอดีตสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีชื่อดัง Girls' Generation ในงาน Jessica Sweet Day in Thailand สองพันสิบห้า โดยงานแถลงข่าวเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะเธอเผยว่าเตรียมเซอร์ไพรส์ต่างๆทั้งกิจกรรมบนเวทีและก็เสียงร้องเพลงหวานๆมามอบให้แฟนคลับชาวไทยอย่างแน่นอนและก็แว่วมาว่าเธอซ้อมร้องเพลงไทยเพื่อมอบให้กับแฟนๆได้ฟังกันด้วยล่ะ
โอเคครับ ตรงกลางนะครับ
네, 안녕하세요. 네, 태국 팬 여러분들 너무 오랜만에 찾아뵙는데요. 너무 반가워요.
Hit the beat and take it to the fast lane.
네, 어, 처음이라 좀 떨리기도 하고 그리고 긴장되기도 하는데 어, 이렇게 여러분들이 응원해주셔서 이렇게 팬미팅도 할 수 있는 것 같고 어, 재밌게 즐길 준비가 되어 있습니다. 너무 많아서 태국이 되게 크더라고요. 어, 저는 파타야도 가보고 싶고요. 어, 푸켓도 한번 가봤었고요. 근데 너무 좋아서 또 가고 싶고, 그리고 어, 코사무이.
เกาะสมุย ตายแล้วเซอร์ไพรส์
어, 다, 다 가보고 싶어요. 다 각자 매력이 있는 것 같아서.
ถ้าเกิดไม่ไปภูเก็ตก็แนะนำให้ไปกระบี่หรือไปตรังก็ได้
트랑.
นะ
어,
ตรังโอ้มีมีรอเรือด้วยตรัง รู้ไหมครับว่าคุณมีชื่อภาษาไทยด้วย
뭘까요?
อะไรคะอะไร
มีแฟนๆตั้งชื่อภาษาไทยให้คุณชื่อว่าลีลาวดี
태국 이름
리라
วดี
와디
อ่าพอไหมครับ
리와
괜찮으세요?
พูดชัดมาก
리라
ลีลาวดี
리라와디 무슨 뜻이에요?
ความหมายคืออะไรหรอ
มันคือต้นไม้ที่คุณชอบถ่ายรูปด้วยตอนเวลาคุณไปภูเก็ตนะครับ
때 같이 예요
ที่คุณชอบต้นไม้ต้นนั้น
리 라 와 디
그 나무 요.
ใช่อายามาเซโยลีลาวดี
리라와디 카.
อ่า
어, 태국에서만 볼, 봤던 것 같아요. 너무 예쁜 어, 하얀 꽃이 있는 그런 나무인데요. 한국에서는 음, 본 적이 없어요. 블랑크드클레어라는 어, 브랜드를 런칭을 했잖아요. 런칭한 지 이제 거의 일 년이 다 돼가는데 이제 어, 데님 라인이 나와요. 그래서 한 다음 달이면, 아, 다다음 달이면 볼 수 있을 것 같고, 그리고 여러분들이 많이 사랑해 주셨으면 좋겠습니다. 너무 오랫동안 어, 준비한 거예요.
และเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็คือเวลาที่ประตูเนี่ยเปิดให้แฟนๆได้เข้าไปใกล้ชิดกับเจ้าหญิงน้ำแข็งครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับอย่างน้องเอม AF11 นั่นเองครับที่ก็แอบหลงรักเสน่ห์นะครับแล้วก็ชื่นชอบสาวคนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยจะได้เข้าไปเจอแล้วเราก็ชื่นชมผลงานเนาะเราก็เป็นแฟนคลับมาก่อน แล้วก็ชื่นชมผลงานตั้งแต่ Girl Generation เลย แล้วก็ชอบเจสสิก้ามากๆค่ะ รู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์เขานิ่งๆ แต่เขาแบบดึงดูดมากๆเลยขนาดเราเป็นผู้หญิงด้วยกันเรายังรู้สึกว่าโห มันดูมีอะไรอ่ะพี่มันดูแบบเข้าถึงยากแล้วก็ชอบอ่ะชอบไม่รู้เหมือนกันชอบ ตัวมาฟังเพลงแล้วก็มาเจอตัวจริงๆ ปกติเราจะอยู่ไกลเนาะคอนเสิร์ตวันนี้ก็อยากจะขอมาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็อยู่กับคนที่รักรักเจสสิก้าเหมือนกันเนี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกมีพลังมาก
มีทำโปรเจกต์ให้ด้วย
ใช่แล้วก็เตรียมโปรเจกต์มาให้นะคะ มาไทยทั้งที ชาวไทยก็อยากจะแสดงพลังว่าเรารักเจสสิก้ามากแค่ไหนเขาจะได้รีบกลับมาหาเราอีกค่ะ
โหนี่ตัวจริงเลยนะนะครับมีการทำโปรเจกต์ให้เขาด้วย
อืม ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับ